วันที่ 13 มกราคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากองทัพภาคที่ 1 โดยในปี 2566 จะครบรอบ 113 ปี ซึ่งการจัดงานจะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน พร้อมกับเชิญอดีตแม่ทัพภาคที่ 1 มาร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของทั้ง 3 เหล่าทัพ โดยในทุกปีจะมีอดีตแม่ทัพภาคที่ 1 ที่เดินทางมาร่วมงานเป็นประจำอาทิพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี พลเอกชัยณรงค์หนุนภักดี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก โดยในปีนี้เป็นที่จับตาว่าบิ๊กแดง พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์รองเลขาพระราชวัง จะเดินทางมาร่วมพิธีด้วยหรือไม่ หลังเกษียณอายุราชการไปกว่า 2 ปี ในฐานะเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่ 1 เช่นเดียวกับบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เป็นอดีตแม่ทัพภาคที่ 1 เช่นกัน แต่ภายหลังจากไม่ได้อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ไม่เคยเดินทางมาร่วมพิธีอีกเลยสำหรับกองทัพภาคที่ 1 ถือเป็นหน่วยขึ้นตรงกองทัพบก และถูกขนานนามว่าเป็นหน่วยคุมกำลังปฏิวัติ เพราะรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพ และ 25 จังหวัดภาคกลางของประเทศ โดยปฏิบัติหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ภาค 1 บูรณาการหน่วยที่เกี่ยวข้อง ในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่กรุงเทพ และ 25 จังหวัดภาคกลาง โดยการเตรียมกำลังให้มีความพร้อม ในการรักษาความสงบเรียบร้อย และพิจารณาระดับการใช้กำลังตามสถานการณ์ นอกจากนี้กองทัพภาคที่ 1 ยังได้ปฏิบัติภารกิจในการถวายพระเกียรติ ถวายความปลอดภัยพระบรมวงศานุวงศ์และสนองโครงการพระราชดำริต่างๆ ซึ่งถือเป็นกำลังหลักสำคัญในการปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ของประเทศ แต่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ภายหลังการกำเนิดใหม่ของกลุ่มทหารคอแดง ซึ่งจากเดิมมีเพียงวงเทวัน ทหารเสือราชินี บูรพาพยัคฆ์รบพิเศษ ที่คุมอำนาจในกองทัพ นั่งตำแหน่งสำคัญโดยเฉพาะเก้าอี้แม่ทัพภาคที่ 1 นับตั้งแต่พลเอกอภิรัชต์ในขณะดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผบ.ทบ.ได้ฝึกหลักสูตรทหารรักษาพระองค์ หรือทหารคอแดงเป็นเวลา 3 เดือน ก่อนก้าวขึ้นเป็นผบ.ทบ.ที่เป็นนายทหารคอแดงคนแรก และเป็นนายทหารพิเศษ ประจำกรมมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์คนแรกที่สังกัดกองทัพบก อีกทั้งพลเอกอภิรัชต์ยังเป็นผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ 104 และจัดตั้งหน่วยให้เป็นรูปร่าง โดยมีกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ เป็นกำลังหลัก โดยมีการจัดการฝึกหลักสูตรทหารคอแดง ให้ผู้บังคับบัญชาการหน่วยของกองทัพภาคที่ 1 ที่ต้องการฝึก เพราะการได้เป็นทหารคอแดง จะทำให้มีคุณสมบัติครบ ที่จะนั่งตำแหน่งสำคัญในกองทัพภาคที่ 1 ตั้งแต่ระดับผู้พัน ผู้การกรม ผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ ผู้บัญชาการกองพลที่ 2 รักษาพระองค์ แม่ทัพภาคที่ 1 และตำแหน่ง 5 เสือทบ และเก้าอี้ผบ.ทบ.นับจากนั้นมาจึงได้เห็นบุคคลนั่งเก้าอี้แม่ทัพภาคที่ 1 ล้วนเป็นทหารคอแดง เริ่มจากพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผบ.ทบ.คนปัจจุบัน พลเอกธรรมนูญวิถี อดีตผู้ช่วยผบ.ทบ.พลเอกสุสันต์หนองบัวล่าง ผู้ช่วยผบ.ทบ.พลเอกเจริญชัยหินเทา รองผบ.ทบ.แคนดิเดตผบ.ทบ.คนต่อไป ส่วนแม่ทัพภาคที่ 1 คนปัจจุบัน คือพลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์ และด้วยอายุราชการที่ยาวถึงปี 2570 จึงคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นเป็นผบ.ทบ.คนต่อไป ที่สำคัญภารกิจของกองทัพภาคที่ 1 ไม่ได้มีหน้าที่เพียงการดูแลป้องกันประเทศ และการช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น แต่หน้าที่สำคัญอีกประการ คือการปกป้องสถาบันหลักของชาติ และองค์จอมทัพไทย ดังนั้นเก้าอี้แม่ทัพภาคที่ 1 จึงเปรียบเสมือนบันไดขั้นแรก ที่จะก้าวขึ้นสู่เก้าอี้ผบ.ทบ.จึงถูกล็อคสเปคว่าต้องผ่านหลักสูตรทหารคอแดง ซึ่งเป็นหลักค้ำประกันสถาบันของชาติ ให้อยู่คู่คนไทยตลอดไป